มีคำถามที่เราดองไว้ตั้งนานนะครับ หลังผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดหัวใจแล้วเนี่ยสามารถปั๊มหน้าอกหรือว่านวดหัวใจได้ไหม ส่วนปัญหาเรื่องกระดูกหรือเรื่องแผลหน้าอกที่ยังไม่หายก็ สวัสดีครับหมอต้อมครับ
สวัสดีครับหมอบอสครับ
มีคำถามที่เราดองไว้ตั้งนานนะครับ จากผู้ป่วยของเราเองที่ผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดหัวใจไป
Kincana teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit. Rasa sakit. Okay, I'm fine.
ก็ เขาถามนะครับว่า
Kincana.
หลังผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดหัวใจแล้วเนี่ย สามารถที่จะปั๊มหน้าอกหรือว่านวดหัวใจได้ไหม ถ้าเกิดเหตุการณ์หรือมีสภาวะที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทางหัวใจ ที่จริงคำถามนี้คำถามที่ดีมากนะบอลเนาะ
ครับ
คนไข้หลังผ่าตัดหัวใจก็มีโอกาสที่จะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องหัวใจได้ เพราะว่าก็เป็นโรคประจำตัวเดิม คราวนี้ถ้าจะตอบคำถามนี้ได้ดีเนี่ยก็ต้องแบ่งผู้ป่วยเป็น2สถานการณ์ก่อนนะครับ ก็คือสถานการณ์แรกก็คือเป็นสถานการณ์ที่ผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาล หรืออยู่ในสถานพยาบาลที่มีเครื่องมือพร้อม เช่นในห้องผู้ป่วยหนัก
ถ้าเกิดว่าอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยการปั๊มหัวใจแบบปั๊มกดหน้าอกเนี่ย จะให้ทำได้ประมาณ5นาทีครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีการเปิดกระดูกกลางหน้าอกเนี่ยเข้าไป ก็คือเหมือนผ่าตัดเข้าไปใหม่นั่นแหละครับเพื่อที่จะหาสาเหตุว่ามันมีสาเหตุอะไรที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันในกลุ่มคนไข้ที่เพิ่งได้รับการผ่าตัดไปอย่างเช่นมีเลือดออกหรือเปล่า เส้นเลือดที่ผ่าตัดตัดต่อไปมีปัญหาหรือเปล่าพวกนี้เป็นปัญหาที่แก้ไขได้เพราะฉะนั้นนะ มันมีความจำเป็นที่จะต้อง เปิดกระดูกหน้าอกกลับเข้าไปดูใหม่นะครับ
เพราะงั้นถ้าอยู่ในสถานที่พยาบาลที่มีเครื่องมือพร้อมผู้ป่วยเพิ่งผ่าตัดหัวใจเสร็จภายในระยะเวลาไม่เกิน 5-10 วัน เราก็จะมีการนวดหัวใจแบบพิเศษก็คือเปิดหน้าอกตามแผลเดิมที่มีเนาะแล้วก็เข้าไปปั๊มหัวใจข้างในเลย ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าแคลนะครับ
ครับ
ซึ่งต่างจากการนวดหัวใจภายนอกปกติ แต่คราวนี้ถ้าเป็นผู้ป่วยที่กลับบ้านไปแล้ว หรือในสถานการณ์ปกติ สิ่งที่ผู้ป่วยกังวลก็คือมันมีแผลหน้าอกเนาะซึ่งเขาก็จะถามว่าเราสามารถที่จะปั๊มหัวใจหรือนวดหัวใจได้ไหม ซึ่งคำตอบก็คือสามารถทำได้นะครับ ซึ่งการปั๊มหัวใจและการนวดหัวใจเนี่ยเป็นวิธีที่เร็วที่สุดที่จะช่วยชีวิตผู้ป่วยได้
ทำได้
เพราะงั้นถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติที่อยู่ที่บ้านกลับบ้านไปแล้ว แล้วมีปัญหาอย่าได้รีรอครับ ก็รีบ
ปั๊มหัวใจครับ
ปั๊มหัวใจเลยครับ ส่วนปัญหาเรื่องกระดูกหรือเรื่องแผลหน้าอกที่ยังไม่หายก็ปล่อยให้เป็นปัญหาของพวกเราเอง
ครับ
เอาชีวิตให้รอดณตอนนั้นก่อนเพราะงั้นจากคำถามนี้ก็คือถ้าอยู่ในสถานพยาบาลที่มีเครื่องมือพร้อม
ครับ
ก็จะมีการนวดหัวใจพิเศษก็คือเปิดหน้าอก
ครับ
เข้าไปนวด แต่ถ้าอยู่ในสถานพยาบาลที่ไม่พร้อมหรือว่าผู้ป่วยกลับบ้านไปแล้ว ก็สามารถที่จะปั๊มหัวใจแบบภายนอกได้
ครับ
โอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาหรือมีข้อสงสัยที่อยากจะถามก็พิมพ์มาได้เลย ก็ถ้ามีเวลาว่างจะมาตอบให้นะครับ
ครับ
แล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ